สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์ที่ตลาดการเงินโลกนี่ดูเหมือนจะพร้อมใจกันกลั้นหายใจรอเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทุกคนกำลังรออะไรกันแน่ แล้วทำไมการตัดสินใจที่เกิดขึ้นคนละมุมโลก ทั้งในวอชิงตัน โตเกียว หรือแม้แต่เบอร์ลิน ถึงได้เชื่อมโยงกันอย่างน่าทึ่ง
ครับ มันเป็นภาพของโลกที่กำลังอยู่ในภาวะที่แบบ ย้อนแย้งกันอย่างแท้จริงเลยนะครับ คือทุกคนกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ แต่กลับเดิมพันในทิศทางที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิงเลย เป็นสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็คือภารกิจของเราในวันนี้เลย คือการเชื่อมโยงความย้อนแย้งพวกนี้เข้าด้วยกัน ตั้งแต่ตลาดสหรัฐที่ภาวนาให้เศรษฐกิจชะลอตัว ญี่ปุ่นที่เตรียมจะเหยียบคันเร่งสวนทางชาวบ้าน
ๆ อืม
ไปจนถึงเกมต่อรองสันติภาพที่เต็มไปด้วยเงื่อนไขที่เจ็บปวด แล้วก็ดีลธุรกิจที่เดิมพันกับอนาคตแทนที่จะคว้าเงินสดในปัจจุบัน เราจะมาแกะรอยกันค่ะ ว่าภาพใหญ่ของโลกที่กำลังเปลี่ยนผ่านนี้มันบอกอะไรเราบ้าง
พร้อมแล้วครับ มาเริ่มกันเลย
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่จุดที่ทุกคนจับตามากที่สุดก่อนเลย ตลาดสหรัฐค่ะ ตอนนี้มีวลีที่ได้ยินบ่อยมากคือข่าวร้ายคือข่าวดี มันฟังดูขัดขัดๆกันอยู่นะคะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมนักลงทุนถึงคิดแบบนั้น
ได้เลยครับ มันเป็นจิตวิทยาของตลาดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้เลย ข่าวร้ายที่ว่าเนี่ย ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่กำลังจะประกาศนี่แหละครับ
อ๋อ ตัวเลขการจ้างงาน
ใช่ครับ ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าที่คาด หรือแสดงให้เห็นว่าตลาดแรงงานเริ่มแผ่วลง ตลาดจะมองว่านี่คือข่าวดี
อ๋อ
เพราะมันคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดที่จะไปกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed ต้องลดอัตราดอกเบี้ยลงเพื่อประคองเศรษฐกิจนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเครื่องยนต์เศรษฐกิจเริ่มเดินช้าลงนิดหน่อย ก็เหมือนเป็นการเปิดช่องให้ Fed ช่วยเติมน้ำมันด้วยการลดดอกเบี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดหุ้นชอบมาก
ถูกต้องครับ
เพราะสภาพคล่องจะสูงขึ้น ต้นทุนการเงินก็จะถูกลง ซึ่งตอนนี้บรรยากาศในตลาดก็ดูจะซึมๆ รอข่าวนี้จริง ๆ นะคะ ดัชนี S&P 500 ก็ย่อตัวลง หุ้นเทคใหญ่ ๆ อย่าง Broadcom กับ Oracle ก็โดนเทขายหนัก หรือแม้แต่ Bitcoin ก็ยังร่วงลงมา
ใช่ครับ ตลาดอยู่ในโหมด risk off หรือว่าลดความเสี่ยงเพื่อรอดูท่าที แต่ความซับซ้อนมันมีมากกว่านั้นอีกนิดหน่อยครับ
ค่ะ
เพราะรายงานครั้งนี้มันมีข้อมูลที่ผิดปกติอยู่ คือมีการรวมตัวเลขของเดือนตุลาคมที่เคยล่าช้าเข้ามาด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับทำให้นักวิเคราะห์บางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงคุณภาพของข้อมูล ว่ามันจะสะท้อนภาพความเป็นจริงได้แม่นยำแค่ไหน หรือเป็นแค่ความผิดเพี้ยนทางสถิติ
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ เท่ากับว่าต่อให้ตัวเลขออกมาดูดีหรือดูแย่ ก็อาจจะมีเครื่องหมายคำถามตัวโตๆแปะอยู่ข้างหลัง ว่าเราจะเชื่อมันได้แค่ไหน แล้วในฝั่งของเฟดเองล่ะคะเขามีท่าทีกับความผันผวนระยะสั้นพวกนี้ยังไงบ้าง
นี่คือจุดที่สำคัญเลยครับ ถ้าเรามองข้ามความวุ่นวายรายสัปดาห์ไปนะ จะเห็นว่าเฟดพยายามส่งสัญญาณที่หนักแน่นในระยะยาวออกมา
ค่ะ
และมองไปข้างหน้าเลยว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมาโตได้ถึง 2.25%ในปี 2027
โห มองไกลเหมือนกันนะคะ
และที่สำคัญที่สุดคือเงินเฟ้อจะกลับเข้าสู่เป้าหมายที่ 2%ได้ในปี 2027
ก็เหมือนการบอกตลาดว่าใจเย็นๆนะ พวกเราเอาอยู่ แม้ว่าระยะสั้นอาจจะมีเรื่องให้ลุ้นกันหน่อย
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างความเชื่อมั่นในภาพใหญ่ เพื่อลดทอนความกังวลในภาพเล็ก เป็นการบอกว่าแม้การตัดสินใจลดดอกเบี้ยครั้งล่าสุดจะก้ำกึ่งมากในมุมมองของกรรมการบางท่าน แต่ทิศทางระยะยาวยังคงอยู่ในการควบคุมครับ
และนี่ก็คือความย้อนแย้งแรกที่เราจะเจาะลึกกันนะคะ ในขณะที่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกกำลังภาวนาให้เศรษฐกิจชะลอตัวเพื่อลดดอกเบี้ย เราจะข้ามไปดูอีกฟากของโลก ที่มหาอำนาจเศรษฐกิจอีกแห่งกำลังทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ที่ไหนครับ
นั่นก็คือญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ ญี่ปุ่นนี่เองเป็นการเคลื่อนไหวที่สวนกระแสโลกอย่างแท้จริงครับ ในขณะที่ธนาคารกลางอื่นๆ ไม่ว่าจะยุโรปหรือสหรัฐกำลังมองหาจังหวะที่จะผ่อนคลาย แต่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ กลับมีแนวโน้มสูงมากที่จะประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอีก 0.25%ครับ
ค่ะ
ไปอยู่ที่ระดับ 0.75%เลยครับ
0.75%ฟังดูอาจจะไม่เยอะในสายตาคนนอก แต่สำหรับญี่ปุ่นแล้วนี่คือระดับสูงสุดในรอบ 30 ปีเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ปี 1995
ถูกต้องครับ 30 ปี เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์เลยทีเดียว และมันสะท้อนถึงภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ญี่ปุ่นกำลังเผชิญอยู่
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
ครับ ด้านหนึ่งที่พวกเขาจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร่งด่วน ก็เพราะค่าเงินเยนที่อ่อนยวบหยาบมานาน มันทำให้ต้นทุนการนำเข้าพุ่งกระฉูด กระทบค่าครองชีพประชาชนโดยตรงเลย
อืม เรื่องปากท้อง
ซึ่งเรื่องปากท้องนี่แหละครับที่ส่งผลกระทบไปถึงคะแนนนิยมของรัฐบาล จนทำให้นายกรัฐมนตรีซานาเอะ ทาไคจิ ที่เคยคัดค้านการขึ้นดอกเบี้ยมาตลอด ต้องยอมเปลี่ยนท่าทีในที่สุด
แต่การขึ้นดอกเบี้ยของประเทศที่มีหนี้สาธารณะมหาศาลอย่างญี่ปุ่นมันก็เหมือนการเดินบนเส้นลวดไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ นั่นคืออีกด้านของเหรียญที่ทำให้มันเจ็บปวด พอ BOJ ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเท่านั้นแหละครับ ตลาดก็ตอบสนองทันทีเลย
ยังไงคะ
อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีของญี่ปุ่น พุ่งไปแตะ 1.97%ซึ่งสูงสุดในรอบ 18 ปี
โอ้โห
นั่นหมายความว่าต้นทุนการกู้ยืมเงินของรัฐบาลเพื่อมาใช้จ่ายในนโยบายต่างๆ มันแพงขึ้นอย่างมหาศาลในทันทีเลยครับ
เท่ากับว่าต้องเลือกระหว่างการปล่อยให้ค่าเงินอ่อนจนประชาชนเดือดร้อน กับการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อพยุงค่าเงิน แต่รัฐบาลต้องแบกรับภาระหนี้ที่สูงขึ้น เป็นทางเลือกที่ยากจริง ๆ นะคะ
สิ่งที่น่าสนใจในกรณีของญี่ปุ่นคือ มันเป็นบทเรียนที่ชัดเจนเลยครับว่า นโยบายการเงินไม่ได้อยู่เหนือการเมืองในประเทศ สุดท้ายแล้ว ความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องค่าครองชีพ มีน้ำหนักมากกว่าทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มหภาค นี่คือภาพสะท้อนขีดจำกัดของธนาคารกลาง ในยุคที่ความเชื่อมั่นของประชาชนสั่นคลอนครับ
การตัดสินใจที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของญี่ปุ่นที่เราเพิ่งคุยกันไป มันก็มีภาพสะท้อนในเวทีการเมืองโลกเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในการเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครน ที่ทุกฝ่ายกำลังเผชิญกับทางเลือกที่เจ็บปวดไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในการเจรจาที่กรุงเบอร์ลิน ซึ่งมีรายงานว่าได้รับการผลักดันอย่างแข็งขันจากฝั่งของโดนัลด์ ทรัมป์
อ๋อ ทรัมป์เหรอ
ครับ และมีผู้นำยุโรปอย่างนายกมนตรีเยอรมนีเข้าร่วมด้วย ข้อเสนอที่ถูกหยิบยกขึ้นมา ก็ถือว่าน่าสนใจมาก
ข้อเสนอที่ว่าคือการให้หลักประกันความปลอดภัยกับยูเครนในระดับที่เทียบเท่ากับมาตรา 5 ของนาโต้เลยเหรอคะ ถ้าให้อธิบายง่ายๆ ก็คือการโจมตียูเครนจะเท่ากับการโจมตีพันธมิตรทั้งหมด ซึ่งจะต้องมีการป้องกันร่วมกัน นี่เป็นข้อเสนอที่ใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่มากครับ แต่ในข้อเสนอที่ดูเหมือนจะให้ทุกอย่างนี้ มันก็มีเงื่อนไขที่เจ็บปวดซ่อนอยู่
เงื่อนไขอะไรคะ
นั่นก็คือการที่ยูเครนอาจจะต้องยอมรับความจริงเรื่องการสูญเสียดินแดนบางส่วนที่ถูกรัสเซียยึดครองไปแล้ว เพื่อแลกกับสันติภาพ และการรับประกันความปลอดภัยในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ ยอมรับได้ยากมากสำหรับชาวยูเครน
แต่มันก็น่าคิดนะคะว่า ข้อเสนอนี้มันจะเกิดขึ้นจริงได้ยังไง ในเมื่อฝั่งทรัมป์เองก็มีแนวโน้มที่จะลดการสนับสนุนนาโตซึ่งเป็นแกนหลักของการค้ำประกันความปลอดภัยแบบนี้ มันดูขัดแย้งกันในตัวหรือเปล่าคะ
จุดนี้แหละครับที่ซับซ้อนและเป็นปมใหญ่ที่สุดของการเจรจา มันคือความย้อนแย้งที่ว่าข้อเสนอที่ดีที่สุดบนโต๊ะ มาจากคนที่อาจจะไม่เชื่อในกลไกที่จะทำให้ข้อเสนอนั้นเป็นจริงก็ได้
อืม
ในรายละเอียดอื่น ๆ ของร่างข้อตกลง เช่น การอนุญาตให้ยูเครนคงกำลังทหารไว้ที่ 800,000 นาย หรือการมีกลไกตรวจสอบการหยุดยิงจากนานาชาติ ยังพอจะหาจุดร่วมกันได้ แต่ประเด็นใหญ่ที่สุดคือท่าทีของรัสเซีย
ค่ะ
ที่ยังคงยืนกรานว่าจะต้องได้ดินแดนทั้งหมดที่อ้างสิทธิ์ไว้ ซึ่งรวมถึงแคว้นดอนบาสที่พวกเขายังยึดไม่ได้ทั้งหมดด้วยซ้ำ
เท่ากับว่า ทางตันของการเจรจา ก็ยังคงเป็นเรื่องเดิมคือเรื่องดินแดนที่ฝ่ายหนึ่งยอมเสียไม่ได้ และอีกฝ่ายก็ยอมคืนไม่ได้
ถูกต้องครับ มันคือเกมที่ทุกฝ่ายต่างก็อยากได้สันติภาพ แต่ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายจ่ายราคาของสันติภาพนั้น
การเดิมพันครั้งใหญ่ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและเงื่อนไขที่ซับซ้อนแบบนี้ มันก็นำเรามาสู่โลกธุรกิจและเทคโนโลยีได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะดีลล่าสุดที่ดิฉันว่าเหมือนหลุดออกมาจากอนาคตเลย
ดีลไหนครับ
คือการจับมือกันระหว่าง Disney กับ OpenAI ค่ะ
อ๋อ ดีลนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากครับ ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกกำลังมองมูลค่าในยุค AI เปลี่ยนไปอย่างไร
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ คือ OpenAI จะได้สิทธิ์ในการนำตัวละครระดับตำนานของ Disney อย่าง Mickey Mouse หรือ Simba ไปใช้ใน Sora ซึ่งเป็นโมเดลสร้างวิดีโอด้วย AI ของพวกเขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่จุดที่ทำให้ทุกคนในวงการเทคโนโลยีและการเงินต้องหันมามอง คือรูปแบบการจ่ายเงินครับ Disney ไม่ได้ขอรับเงินค่าลิขสิทธิ์เป็นเงินสดก้อนโตเหมือนดีลทั่วไป
เดี๋ยวสิคะ คือ Disney ยอมไม่เอาเงินสดแต่ไปเอาอย่างอื่นแทนหรอคะ ในฐานะบริษัทยักษ์ใหญ่มันไม่เสี่ยงเกินไปหรอคะ ทำไมเขาถึงกล้าเดิมพันขนาดนั้น
พวกเขาเลือกรับเป็น Stock Warrants ครับ
Stock warrants
ครับ
คำว่า stock warrants นี่ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันเหมือนกับ Disney ได้คูปองส่วนลดพิเศษ เพื่อซื้อหุ้น OpenAI ในอนาคตที่ราคาถูกกว่าตลาดมากๆ ใช่ไหมคะ
อ๋อ เป็นการเดิมพันว่าคูปองนี้จะมีค่ามหาศาลถ้า OpenAI โตระเบิด
โอ้โห เข้าใจเลยค่ะ มันคือการเดิมพันเต็มตัวกับอนาคตของ AI
ใช่ครับ มันเป็นการส่งสารที่ดังมากว่า Disney มองว่าการได้เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีที่จะปฏิวัติโลกในอนาคต มีมูลค่ามากกว่าเงินสดที่จับต้องได้ในวันนี้ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
Disney ยังตกลงเข้าถือหุ้นใน OpenAI โดยตรงอีก 1,000 ล้านดอลลาร์ด้วย นี่คือการเอาอนาคตของบริษัทไปผูกไว้กับ AI อย่างเต็มรูปแบบเลยครับ
เหมือนกับว่าถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดิน แล้วมีคนมาขอสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงผ่านที่ของเรา
ครับ
แทนที่เราจะขายที่ดินเอาเงินก้อนเดียว เรากลับขอเป็นหุ้นส่วนในโครงการรถไฟนั้นแทน เพราะเราเชื่อว่ามูลค่าของมันในอนาคตจะมหาศาลกว่าราคาที่ดินวันนี้เยอะมาก
ภาพนั้นชัดเจนมากครับ และในขณะที่ Disney กำลังเดิมพันกับอนาคต ก็มีบริษัทอื่น ๆ ที่กำลังเผชิญหน้ากับความจริงในปัจจุบันอย่างหนักหน่วงเหมือนกัน
ค่ะ มีทั้งข่าวที่น่าใจหายอย่าง iRobot ผู้ผลิตหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรูมบ้า ที่ต้องยื่นขอล้มละลาย
ครับ และก็มีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของ Ford ในธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV หลังจากที่ขาดทุนอย่างหนักมาตลอด มันแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาของการปรับตัวครั้งใหญ่เลย
บริษัทที่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือโมเดลธุรกิจใหม่ๆ ได้ ก็อาจจะต้องล้มหายไป
ในขณะเดียวกันก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่าง PayPal ที่พยายามยื่นขอใบอนุญาตทำธุรกิจธนาคารในสหรัฐ ซึ่งอาจเป็นการเดิมพันว่ารัฐบาลชุดใหม่ อาจจะเปิดกว้างให้บริษัทฟินเทคมากขึ้น
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ MicroStrategy ของ Michael Saylor ที่ยังเดินหน้าซื้อ Bitcoin เพิ่มไม่หยุด สัปดาห์นี้ก็ซื้อเพิ่มไปอีกเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์ เป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันแล้ว ชัดเจนว่าในโลกธุรกิจตอนนี้มีทั้งคนที่กำลังดิ้นรนเอาตัวรอด และคนที่กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคต
มันคือภาพของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพร้อมกันในทุกอุตสาหกรรมเลยครับ
และสำหรับบริษัทอย่าง Ford ที่กำลังพยายามยกเครื่องธุรกิจ EV ครั้งใหญ่ ข่าวชิ้นสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ แม้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็ก แต่จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับพวกเขาเลย
เรื่องอะไรครับ
นั่นคือสัญญาณบวกเล็ก ๆ ในความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างจีนกับยุโรปค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องของแร่หายาก หรือ rare earth ซึ่งอาจจะฟังดูไม่คุ้นหู แต่จริง ๆ แล้วมันคือสมรภูมิที่เงียบ แต่สำคัญมากนะครับ
มันสำคัญขนาดไหนคะ
มันคือส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยในการผลิตสินค้าไฮเทคแทบทุกชนิด ตั้งแต่ชิปเซมิคอนดักเตอร์ แม่เหล็กประสิทธิภาพสูงในมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงแบตเตอรี่
อ๋อ
ซึ่งจีนเป็นผู้ควบคุมตลาดนี้เกือบทั้งหมด ที่ผ่านมาจีนใช้กระบวนการขอใบอนุญาตส่งออกที่ยุ่งยาก เป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้าทำให้เกิดปัญหาคอขวดใน supply chain ของยุโรป โดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ของเยอรมนีที่พึ่งพาชิ้นส่วนนี้อย่างมากครับ
แต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว
ใช่ครับ มีรายงานจากสหภาพยุโรปว่า จีนได้เริ่มอนุมัติใบอนุญาตส่งออกแร่หายากแบบระยะยาวกับบริษัทในยุโรปแล้ว โดยอนุมัติคำขอไปแล้วกว่า 70%
โห ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ นี่ถือเป็นสัญญาณการผ่อนคลายที่สำคัญมาก มันช่วยลดความตึงเครียดใน supply chain ลง และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการลดความขัดแย้งทางการค้าในภาพใหญ่ขึ้นด้วย
ถ้าอย่างนั้นมันหมายความว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและ EV ทั่วโลก ที่จะได้เข้าถึงวัตถุดิบสำคัญได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็ก ๆ แต่ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน การแก้ปัญหาคอขวดในจุดหนึ่ง ก็อาจจะส่งผลดีเป็นระลอกคลื่นไปทั่วทั้งระบบเศรษฐกิจโลกได้เลย
ค่ะ เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งและการตัดสินใจที่สำคัญจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่การรอคอยตัวเลขเศรษฐกิจที่อาจจะชี้ชะตาทิศทางดอกเบี้ย การตัดสินใจของธนาคารกลางมหาอำนาจที่สวนทางกัน การเจรจาสันติภาพที่เดิมพันด้วยอนาคต ไปจนถึงการเดิมพันครั้งใหญ่ในโลกเทคโนโลยี
ครับ ถ้าเราถอยออกมามองภาพรวม จะเห็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้สะท้อนภาพของโลกที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริง กฎเกณฑ์เก่าๆกำลังถูกท้าทายในทุกมิติ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรอบนโยบายการเงินที่เคยใช้ได้ผลในอดีต อาจใช้ไม่ได้กับทุกประเทศอีกต่อไป สมดุลอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์กำลังถูกจัดระเบียบใหม่ หรือแม้แต่โมเดลธุรกิจที่กำลังถูกเทคโนโลยีเข้ามาปฏิวัติอย่างสิ้นเชิง
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม จากกรณีที่เราคุยกันเรื่อง Disney ที่เลือกเดิมพันอนาคตกับ OpenAI ด้วยสิทธิ์ในการซื้อหุ้นแทนที่จะรับเงินสด มันทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อว่า
ค่ะ
ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ มูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่ไหนกันแน่ ระหว่างเงินสดที่จับต้องได้ในวันนี้ หรือการได้เป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็อาจปฏิวัติโลกได้ในวันข้างหน้า